หยุดนะเรามีของนะครับ หลายคนคงเคยติดตามโพสต์ที่ผมเคยโพสต์ถึงน้ำยาสเปรย์ฆ่าเชื้อตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Maxp นะครับอ่ามีคนสนใจ inbox เข้ามาถามเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนี้ว่างๆอยู่นะครับ จะมารีวิวให้ฟังแบบชัดๆกันอีกสักทีหนึ่งนะครับว่าตัวนี้เนี่ยมันมีประสิทธิภาพดียังไงนะครับ ในส่วนของสารผสมก่อนเนาะส่วนของสารผสมเนี่ยมันจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อเนี่ยนะครับจะเป็นสารอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อเนี่ยได้ดีกว่าแอลกอฮอล์หรือว่าคลอร็อกซ์แน่นอนในนี้มีแอลกอฮอล์ผสม แต่ว่าน้อยมาก น้อยจนมันไม่ทำลายพื้นผิวอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะสเปรย์ไปบนไหนเนี่ยมันก็จะค่อนข้างปลอดภัยกับพื้นผิวที่ละอองฝอยของไอตัวสเปรย์ตัวนี้ไปสัมผัส อย่างที่ตัวเองชอบใช้มากๆนะครับ ช่วงนี้เนี่ยหลายคนบอกว่าโอ้โหโควิดระลอกนี้นี่น่าจะอยู่กับเรานานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยต้องเพิ่มมาตรการในการที่จะดูแลตัวเองมากขึ้น ก่อนหน้านี้ก็ต้องยอมรับเนาะว่าไอ้ช่วงการ์ดตกเนี่ยครับอย่างบางทีกลับบ้านมาช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหต้องอาบบ้านมาปุ๊บรีบถอดเสื้ออาบน้ำใช่ไหมครับพอช่วงแบบโควิดสงบลงนิดนึงอ้าวไม่แล้วผมกลับมาตรงนี้นี่คือพื้นที่ที่ผมแบบชอบมาทิ้งร่างมากๆนะครับบนเสื่อตาตามิอันนี้นะครับก็จะทิ้งร่างลงไปก่อนเลยกลับมาบางทีบางขี้เกียจยังไม่อยากจะลุกไปอาบน้ำขอทิ้งร่างนอนเขี่ยโทรศัพท์เช็คไลน์ทำอะไรสักพักหนึ่งแต่พอเราลุกขึ้นไปจะอาบน้ำปุ๊บผมก็ใช้นี่เลย Maxp นะครับสเปรย์ลงไปป๊าบสเปรย์ไปบนพื้นผิวตรงนี้ครับผมให้มันทั่วให้มันทั่วตัวของเสื่อตรงนี้ที่เรานอนอยู่เมื่อกี้กลิ้งกลิ้งเกลือกๆก่อนที่เราจะไปอาบน้ำใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็สเปรย์ขึ้นไปบนอากาศนะครับข้อดีก็คือว่ามันก็จะเป็นการฆ่าเชื้อบริเวณพื้นผิวที่เราสัมผัสตรงนี้ทั้งหมดนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าตัวนี้พิเศษมากเลยมันจะไม่เหมือนสเปรย์ฆ่าเชื้อตัวอื่นๆตรงที่ว่ามันมีกลิ่นของชาเขียวครับซึ่งมันจะทำให้ห้องของเราเนี่ยสดชื่นมากๆเราก็สเปรย์ทั้งหมดเลยทิ้งไว้ประมาณเท่าเวลาที่เราไปอาบน้ำส่วนใหญ่ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าอาบน้ำตอนเย็นนะครับก็กลับเข้ามาปุ๊บห้องก็สะอาดกลิ่นหอมสดชื่นสบายมากๆแล้วก็ไอตัวสเปรย์เนี้ยมันมันใช้ได้ดีมากเลยเพราะว่าพอเรากดไปทีเดียวนะครับปุ๊บละอองฝอยเนี่ยเห็นไหมครับมันจะออกมาแบบต่อเนื่องยาวเราไม่ต้องคอยมาปั๊ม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 มันบ่อยๆนะครับมันจะแบบฟูบวิ่งยาวแล้วมันก็ไล่ไปทุก surface เลยนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีความมั่นใจก็คือว่าตัวนี้ก็จะมีติดไว้ที่หน้าบ้านด้วยใครเคอรี่หรือว่า Lazada อะไรที่เราสั่งของออนไลน์มาก่อนจะเอาของต่างๆเข้าบ้านเนี่ยก็จะพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อตรงนี้ลงไปกลับมาถึงบ้านนะครับภายในรถนะครับพอเราออกจากรถปุ๊บเราก็จะฉีดสเปรย์อันเนี้ยเข้าไปในรถเลยแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเบาะเบอะมันก็ไม่เป็นอะไรนะครับก็ไม่ได้เป็นอันตรายกับหนังหรือพื้นผิวใดๆที่เขาสัมผัสเพราะว่าอย่างที่บอกว่าแอลกอฮอล์เขาน้อยมากนะครับรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใกล้ตัวที่สุดเนาะซึ่งหลายคนนะนึกไม่ถึงเลยว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่จะโดนเชื้อโรคมากที่สุดอย่าลืมว่าบางทีเนี่ยก่อนกินข้าวเนี่ยโอ้โหทุกคน hygiene ดีมากก่อนกินข้าวเอาเจลแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนกินอาหาร แต่เราลืมไปว่าทุกครั้งที่เราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเขี่ยเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้ล้างมือก่อนเขี่ยโทรศัพท์ใช่ไหมครับแล้วบางทีมือเราก็ไปจับนู่นจับนี่แล้วก็มาจับโทรศัพท์เขี่ยไปเขี่ยมาตัวนี้ก็จะมีส่วนที่จะกักเก็บเชื้อโรคเอาไว้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถนะครับถ้าไม่สะดวกที่จะแบบโอ้โหไม่สะดวกใจสเปรย์ลงบนโทรศัพท์ในราคาประมาณอย่างนี้ก็สเปรย์ใส่ตัวผ้านะครับแล้วก็ เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีแล้วก็รีบเช็ดให้แห้งนะครับใช้ผ้าอีกผืนหนึ่งที่สะอาดนะครับเช็ดให้แห้งถ้าเป็นผ้าเช็ดเลนส์ได้ก็จะดีเนาะมันจะได้ไม่เป็นอันตรายกับเลนส์ของโทรศัพท์นะครับและอีกคนหนึ่งที่ถามเยอะๆก็คือเรื่องของกระเป๋าเนาะ เวลาเราพกเดินทางไปนู่นนี่นั่นนะครับเอาจริงๆนะตอนแรกก็ไม่ค่อยกล้าจะสเปรย์กับกระเป๋าที่มันมีราคาค่อนข้างสูงๆนิดนึงนะครับแต่ว่า พอลองไปแล้วนะครับสเปรย์ใส่ผ้าแล้วก็ลองเช็ดดูพื้นผิวมันก็ยังไม่ได้เป็นอะไรเนาะแต่ว่ายังไม่ได้มีอะไร observe long term นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวลองลองใช้งานกันดูแล้วกันเนาะก็มารีวิวให้ดูแค่นี้นะครับว่าโหยของเขาดีจริงนะครับและคราวที่แล้วเนี่ยพอใช้ไปแล้วลงโพสต์ไปด้วยความที่เราใช้จริงมานานตั้งแต่ก่อนยุคโควิดแล้วจริงๆก็เป็นคน concern เรื่องพวกนี้ใช่ไหมครับแต่พอใช้ไปแล้วเนี่ยคนถามเข้ามาเยอะมากว่ามันคืออะไรมันเป็นยังไงแล้วบางทีช่วงนั้นก็ไม่ได้มีเวลาตอบที่จะพิมพ์แบบรายละเอียดลงไปนะครับอันนี้ก็มาบอกถึงคุณสมบัติดีๆของสเปรย์ตัวนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดนะไอตัวนี้หมดนะครับเราสามารถซื้อเป็นแกลลอนที่เป็น refill มาเติมได้นะครับจะได้ประหยัดค่าขวดนะขวดขวดอันนี้ราคาจะค่อนข้าง แรงนิดนึงในช่วงเริ่มต้นนะครับแต่ว่าตัวสเปรย์เนี่ยดีมากเดี๋ยวสเปรย์ให้ดูอีกทีหนึ่งชอบมากเลย ฟืดไปนี่หอมชื่นใจนะครับเป็นละอองฝอยแบบนี้นะครับก็ลองไปติดตามกันดูส่วนใครจะสั่งซื้อนะครับไม่ต้อง inbox มาถามผมนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ติดต่อของครูเอ๊ะนะครับขอบคุณครูเอ๊ะนะครับมากๆเลยครูเอ๊ะเนี่ยนะครับก็แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆอันนี้ให้กับผมแล้วพอผมใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยดีงามมากเลยนะครับก็เลยอยากจะบอกต่อกับทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ